แม่นี้มีบุญ คุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วง ห่วงล
เสียงปูรบมือเป็นกำลังใจครับพี่น้อง
กดลัง เมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอระเห กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตแม่ ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนา ใด ไม่ใช่ใดนา เพราะค่าน้ำนม ควร คิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไร เหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม
เหรอ
เลือดในอก ผสม กันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควร ชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อลังเปรียบดัง พื้นฟ้า ใหญ่กว่า ดิน บวช เรียนภาคเพียรจนสิ้น ทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่ เอ่ย
แม่นวล
แม่จ๋าไปสวนไหว้แม่ด้วยครับ
ไปสน เดี๋ยวลูกไปสน
เห็นไพศาลยกมือไหว้แม่นวลกลับไหว้ตอบ
อ้าว แม่
ไพศาลสงสัยกับพี่น้อง
แม่ขึ้นมานี่เลย แม่จะมาไหว้ไพศาลทำไม ไพศาลไหว้แม่แต่ทุกครั้งแม่ต้องไหว้กับไพศาลตลอด แม่จ๋า มันหมายความว่ายังไงแล้วแม่จะไหว้ไพศาลทำไม
โธ่ไพศาล จะคิดมากไปทำไมล่ะลูก มันเป็นความเคยชินของแม่
เอ้า
เวลาที่แม่ออกไปขอทาน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ที่เขามาให้ทานแม่ แม่ก็ต้องไหว้ทั้งนั้นเลยลูก
แม่ แต่ไพศาลนะไม่ได้คนให้ทานแม่ ไพศาลเป็นลูกแม่ ที่หลังแม่ห้ามไห้ว้ไพศาลอีกนะเดี๋ยวมันจะเป็นบาปติดตัวไพศาลไป
โอ ก็ได้ลูก นี่มันก็สายมากแล้ว เดี๋ยวแม่น่ะจะรีบออกไปขอทาน จะได้กลับมาทำกับข้าวให้ไพศาลกินนะลูก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแม่เดี๋ยว
อยู่บ้านอย่าไปไหนนะ
เดี๋ยวก่อนเลยแม่จ๋าแม่ โอ้แม่นวล
จะลูก
เห็นไหมแม่ยังไม่สบายเลยแม่ยังไออยู่แบบนี้แล้วแม่จะไปขอทานได้ยังไง
ไม่เป็นอะไรหรอกลูก แม่แก่แล้ว มันก็เป็นเรื่องธรรมดา อยู่บ้านอย่าไปไหนนะลูก เดี๋ยวแม่จะรีบกลับ
ไม่เอาเลยแม่นวลเดี๋ยวแม่จ๋า ตั้งแต่ไพศาลเกิดมา ตั้งแต่เล็กยันโต แม่ก็ออกไปขอทานทุกวันไพศาลตั้งใจแล้วไพศาลน่ะจะขอแม่ จะออกไปขอทานแทนแม่เอง
โธ่ พระคุณของแม่ ไพศาล
ครับแม่
ไพศาลไม่อายเขาเหรอลูก ที่ไพศาลนะ มีแม่เป็นขอทานอย่างแม่นวล
ไพศาลไม่เคยอายใครเลย ไพศาลดีใจตั้งหาก ที่ได้เกิดเป็นลูกแม่ ไม่ว่ากี่ชาติกี่ชาติไพศาลก็ขอเกิดเป็นลูกแม่ แต่ว่า แม่แม่ต้องให้ไพศาลไปนะ ถือว่าไพศาลน่ะขอร้อง
ไม่ได้หรอกลูก
ไพศาลอยากตอบแทนพระคุณแม่ไพศาลไหว้ละขอให้ไพศาลได้ไปนะ
ไพศาล ข้างนอกนั้นมันอันตรายแดดมันก็ร้อน ไพศาลมือดีเท้าดีแล้วใครเขาจะให้ล่ะลูกไม่ได้ แม่เป็นห่วงเดี๋ยวแม่จะออกไปขอทานเอง
ไม่เอาแม่ ถ้าแม่ไม่ให้ไพศาลไป ไพศาลก็จะเสียใจ ขอให้ไพศาลได้ไปตอบแทนพระคุณแม่สักครั้งเถอะครับ
โธ่
ไพศาลขอไปนะแม่นะ
ไพศาล ลูกแม่
คำว่าแม่คำนี้ คือสตรี ที่โลกบูชา ปราด ทั่วไป อุปไมยอุปมา ประตูของผู้เมตตา หรือว่า มหาตุคาม ขอให้ไพศาลไปนะแม่นะ
พระคุณของแม่ ระวังตัวด้วยนะ ลูก
อันคำว่าแม่ สั้นๆพระคุณ แม่นั้น สูงสุด
ระวังตัวนะ
ให้กำเนิด เกิดมนุษย์ สตรีบุรุษ เรือลาง
มหา สัตต บุรุษ ท่านยังมีพุทธมารดา และปวง มนุษย์พุทธศาสนา มีกตาและยุตา เป็นที่ตั้ง
ขอสิ้นโคมทอง ส่องทวีปแม่เป็น ประทีปส่องทาง
ไพศาล
ขอให้ไปสนได้ไปนะแม่นะ
ระวังตัวนะลูกนะ รีบไปแล้วรีบกลับนะลูก ขอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ
ทนความรบเร้า
ครับแม่ไพศาลจะรีบไปรีบมานะ
จากลูกไม่ได้รางวัลหน้าเวทีหนู
รีบกลับบ้านนะลูก